มาวันนี้ก็ พามาโรงแรมที่สามารถนำสัตว์เลี้ยงเข้ามานะครับ โดยเฉพาะเป็นพื้นที่ของเขาเลยเนี่ย ไปนำไป เร็วๆไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไปเร็ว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  สวัสดีครับ เขา พามาเดินรอเจ้าของเขาก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวเขาลงมา <laughs> ไปเร็ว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  ขอบคุณครับ ไปไปเร็ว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 ไปนู่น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  สนใจเปล่า พี่คริสสนใจเปล่า ท่าทางจะไม่เอาละ ป่ะป่ะเดี๋ยวพาลงทะเลไป นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ไม่ไปละไปไหนไป เร็ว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  ดูก่อนตรงนี้มีอะไรเอ่ย Breakfast Lunch Dinner โอเค ไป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  ชีวิตฉันมีแต่หมานำ ไปไม่เอาไม่เอาไม่เอา จะโดดน้ำไอ้บ่อหรือโดดน้ำทะเล โอเค เดี๋ยว พาเดินลงทะเลหน่อย ไม่มีอะไรแล้ว ก็จะประมาณนี้นะครับ ที่นี่ก็ Hyatt Regency หัวหิน เผื่อใครจะพา สัตว์เลี้ยงมานะเขาจะมีโซนของสัตว์เลี้ยงอยู่ พระเอก พระเอก พี่คิด พระเอก เต็มที่เลยพระเอก นะ จะไปดู สาวๆใส่บิกินี่ไหม นู่นนู่นนู่น ท้องฟ้าปลอดโปร่งสดใส โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นคลิปชิวๆ ลงในช่องหน่อยครับ ห่างหายไปนานครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ช่อง R nine Channel ครับผม คลิปนี้ก็สั้นๆประมาณ สี่ นาทีเนาะ สวัสดีครับ